สุกแล้วจ้ะทุกคน เดือดบึ้มๆ แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมากินพร้อมๆ กันเลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะทุกคน นี่เลย เมื่อวานกินไปสองฝัก น้ำพริกกับผักกวางตุ้งลวก นี่เลย กับไข่ บ่ต้องสุกแฮงนะคะ นี่เลย แม่ตู้สิโดบไข่ก่อน อาหารเช้า โดบไข่กับแจ่วปลาทู <laughs> มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวหามุมให้มันเห็นหน้าก่อน มาเด้อจ้ะบัดนี้ แล้วบัดนี้แม่ผมเอ้ย อ๋อหอย <laughs> บัว บรรยากาศแบบเรียวมากนะคะ อีตู้เรียวมากค่ะ <laughs> มื้อนี้ใส่อันนี้จักหน่อยนะคะ นึกว่าชมแม่เบี้ยอยู่แล้วกันนะ แม่เบี้ย อันนี้แม่บิ๋มค่ะ <laughs> ไข่นี่จะบ่ต้อง ถ้าผู้ใดจะสุกแฮงก็แล้วแต่เนาะ มื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะ กะว่าแม่ตู้สิโดบไข่นะ เรียกพลังสักหน่อย แก่แล้ว <laughs> โดบไข่กับแจ่วปลาทู บ่แม่นแจ่วปลาทูติล่ะ ติ๊งต่างว่ามันเป็นแจ่วปลาทู เพราะว่าอิหยัง แม่ตู้ใส่ปลาซาดีนอยู่ในน้ำมันนะคะ ป๋องละ 79 เซนต์นะคะ เอามาใส่บักพริก ใส่ปลาร้า กินได้เลย ใส่น้ำปลานิดนึง อันนี้ก็ไข่ก็สิโดบตอนเช้า เว้ย หยดเลย เสียดายมาก นี่จ้ะ หยดติ๊ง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  แม่ตู้บ่ได้กินไข่ทุกมื้อนะจ๊ะทุกคน แล้วแต่มื้อใดอยากจะกิน แล้วแต่ว่าเฮามีหยัง อันนี้ก็อยู่เถียงนานะแม่ตู้เด้อ สมมติว่าอยู่เถียงนา มันมาอีกแล้ว ห่อหนึ่งว่ากินได้หลายมื้อนะ เพราะว่าลางมื้อก็กิน ลางมื้อก็บ่ได้กิน แคบหมูจิ้มแจ่ว ปาโธ่ แปะตายพี่น้อง น้ำพริกเนี่ย ซ่อยให้เจริญอาหารนะจ๊ะทุกคน แต่แม่ตู้ก็เจริญทุกอย่างอะ หมายถึงเรื่องกินนะ เจริญอาหารมาก เผ็ดตักหาย ตักหาย ช่วงหลังมานี่แม่ตู้บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดอาหารโชว์ละ ช่วงแรกๆ เลย คลิปแรกๆ แม่ตู้เฮ็ดอาหารเพียบเลย ก็ขอเอนเตอร์เทน แล้วขากล้องแม่ตู้บ่ทันได้อันใหม่เด้ <laughs> ทันได้ถอยใหม่เทื่อ ตอนนี้อยู่บ้านป๋าแล้ว อ่ะ กำลังแว่นอยู่กับป๋า ป๋าสายเปย์ <coughs> พ่อแม่กำลังแว้นทั่วกรุงเทพเลยอะ <laughs> อยากไปด้วย <laughs> แว้นอยู่ในเมืองกรุงนะฮะ มาเด้อจ้า รวบไข่อีกก่อนนะคะ สองหน่วยพอดี ลางมื้อแม่ตู้กินฮอดสามเด้ แต่บ่ทุกมื้อนะ ไม่ทุกวัน ถ้ามีโอกาส แม่ตู้อยากไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว อยากไป <coughs> แม่ตู้อยากไปกินเฝอ กินเฝอลาวกับข้าวจี่ แม่ตู้บ่ฮู้ว่าอันเท่าไหร่นะ ขนมปังยาวๆ อ่ะ แล้วเพิ่นเอามาผ่า แล้วก็ใส่ไส้เยอะๆ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวจี่ แม่ตู้อยากกิน แม่ตู้ว่าเครื่องมันเยอะดี เคยเห็นในทีวี แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ ฮู้ใส่เยอะ เอิ้นว่าข้าวจี่ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเอง <coughs> คนในหมู่บ้านแม่ตู้ เพิ่นไปมีผัวอยู่ทางพุ้นแหละ คนในหมู่บ้านเดียวกันเลย หมู่บ้านไหนดอกแม่ตู้จำบ่ได้ดอก เขาเจ้าไปเที่ยวกันอยู่นะ แต่แม่ตู้ก็บ่ได้ไปนำเพิ่น บางทีเพิ่นก็ <coughs> ไปทอดผ้าป่ากันจั่งซี้นะ อยากไปนำ มาเด้อจ้ะทุกคน อาหารเช้า ตอนนี้ตอนเช้านะทุกคนนะ เช้าวันจันทร์ที่ 16 ใช่ไหม ดูก่อน 16 ว้าย หวยออกแม่นบ่มื้อนี้เหรอ <laughs> ผู้ใดโชคดีก็ <coughs> ยินดีนำเด้อจ้ะ ยินดีล่วงหน้า ใกล้สิออกแล้วหวยบ้านเฮา เพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้บ่ายนะ 7 โมง จะ 8 โมงละ หวยบ้านเฮาออกจักโมงนอ ช่วงบ่ายเนาะ กองสลากเพิ่นสิถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะ แสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ล่วงหน้าเด้อจ้ะทุกคน ทุกผู้ทุกคน แคบหมูกินกับแจ่วแซ่บๆ <coughs> ตอนแรกวันฝนจะตก ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วงแลง แม่ตู้ชอบออกมานอนอยู่เถียงนา เขาเอิ้นว่าเถียงนา ภูมิใจนำเสนอนะคะ แคบหมูจิ้มแจ่ว แปะตายพี่น้อง ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งกะเฮ็ดแจ่วได้ถ้วยหนึ่ง แจ่ว เอิ้นว่าแจ่วปลากระป๋องล่ะ ผักนี่แม่ตู้ก็ซื้อมากำละ 250 กินได้สองรอบ รอบหนึ่งแกงส้ม รอบนี้เอามาลวกกิน กวางตุ้ง กวางตุ้งต้มจับฉ่ายอร่อย แต่วันนั้น ตั้งที่บอกว่าหาไอ้นี่บ่ได้ หาไอ้หัวผักกาด ก็เลยมาเฮ็ดแกงส้มเฉยเลยแม่ตู้ก็ได้ เบิ่งทรงสิเริ่มอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคนเห็นบ่ เขาเจ้ากินลาบ เอากินก้อย <coughs> ก้อยดิบซอยจุ๊จั่งซี้นะ แม่ตู้บ่กินดิบนะคะ แต่ว่าชอบเบิ่ง ชอบเบิ่งเขาเจ้ากินกัน นี่ โอเค ทุกคน แล้วแม่ตู้จะชิงแล้วคือจะกินบ่เบิดดอกเบิ่งทรง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ หวัดดี แม่เบี้ยหนีก่อน <laughs> แม่เบี้ยรุ่นเดอะ